วันนี้นะครับมาพบกันกับหนุน Channel นะครับกับเหรียญ25 สตางค์นะครับของร10นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญดีๆนะครับ เป็นเหรียญที่มีมูลค่านะครับ ที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับว่า เหรียญ25 สตางค์ของร10เนี่ยแต่ส่วนมากก็ ถ้าดูตามตลาดเนี่ยก็อยากน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าว่า อยู่ในเซเว่นหรือว่าอยู่ตาม ห้างอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตามป้ายรถเมล์หรือว่ารถเมล์อย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีใช้ในเรื่องของเหรียญ25 สตางค์เหรียญ50 สตางค์กันนะครับ แต่ถ้าตามตลาดทั่วๆไปตลาดสดนี่ก็คงไม่มีครับ อย่างมากก็ ราคาข้าวราคาอะไรก็ จะคำว่า 10 กับ 5 ไปอย่างนี้นะครับ จะไม่มีคำว่า 25 สตางค์หรือว่า 50 สตางค์นะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลดีๆนะครับนำมาฝากนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตนะครับ ราคาของเหรียญนี้จะมีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แม้จะผลิตใหม่ แต่ก็อาจจะมีมูลค่าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ครับเหรียญ25 สตางค์นะครับ เหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนะครับ เหล็กชุบทองแดงนะครับวปลรุ่นแรกนะครับ ในสมัยนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มหาวชิราลงกรณ์นะครับ บดินทรเทพวรางกูลนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษัตริย์นะครับโลหะสีทองแดงนะครับ ราคา 25 สตางค์นะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับ อันนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็ 15.7 มิลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ วัดให้ดูเลยนะครับ วัดเหรียญให้ดูนะครับเนี่ย นะครับ จะเป็นขีดในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ดูนะครับ อันนี้นะครับ เราก็นับเป็นขีดมาเลยนะครับ อันนี้ก็ 15 นะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงขีดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ 15.7 มิลนะครับ7ตรงกว่านะครับ เลข6ก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความหนานะครับ ความหนานี่อยู่ที่ 1 มิลนะครับ ความหนาของเหรียญนะครับ อยู่ที่ 1 มิล นะครับ เนี่ย ไม่หนีไปไหนนะครับ ของเหรียญ25 สตางค์นะครับ เนี่ยใช้เวเนียจับ นะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมี พระบรมรูปนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มหาวชิราลงกรณ์นะครับ บดินทรเทพวรางกูลนะครับ พินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงฉลองพระองค์นะครับ เต็มยศ ทหารมหาดเล็กนะครับ รักษาพระองค์นะครับ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ฉลองพระองค์นะครับคลุยนะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ทรงเครื่องนะครับ ขัตติยาราชนะครับ อิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ และมีสายสร้อยจุลจอมเกล้านะครับ ขอบเหรียญนะครับ ด้านในนะครับ เบื้องซ้ายมีข้อความบอกว่า มหาวชิราลงกรณ์นะครับ ด้านขวานะครับ มีข้อความบอกว่ารัชกาลที่ 10 นะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปด้านหลังกันเลยนะครับ นี่นะครับ คมชัดแน่นอนนะครับ ครับ กลางเหรียญนะครับมีรูปนะครับอักษร พระปรมาภิไธยวปรนะครับภายใต้พระมหา พิชัยมงกุฎนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับวงในนะครับว่าประเทศไทยนะครับ และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2500นะครับ61นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ มี คำว่า25สตางค์ไทยกับ25สตางค์อาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าสตังค์นะครับคั่นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของวันที่ประกาศใช้กันนะครับวันที่ประกาศใช้กันนะครับก็เป็นวันที่6เมษายนปีพ.ศ. 2561นะครับ ทีนี้เรามาดูจำนวนการผลิตกันนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญ25สตางค์นะครับของร10นะครับ ของปีพ.ศ. 2561 นี้นะครับก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่338ล้านเหรียญนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 1.25 กรัมนะครับ ครับทีนี้ ไปดูในเรื่องของราคากันนะครับว่าจะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับ ของเหรียญ25สตางค์นะครับของร10เรานี่ก็จะมีราคาก็ ยังไม่ดีดขึ้นนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่25สตางค์นะครับ ครับก็เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ เป็นสิ่งดีๆที่นำมาฝากให้กับพี่น้องๆได้ชมกันนะครับครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญนะครับหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนี้นำมาฝากนะครับ ครับสวัสดีครับ